สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุด MITSUBISHI MM55SR ตัวนี้รถขุดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทย สภาพสวยเดิมมากๆเลยครับลูกค้า ท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด 5.5 ตัน ราคาเบาๆนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลย ผมจัดกันไปเลยนะครับ กับโปรโมชั่นส่วนลด 60,000 บาท ส่วนลด 60,000 บาท จากราคาปกติ ลูกค้าจ่ายอยู่ 379,000 บาท วันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายเพียง 319,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 319,000 บาท ซื้อตอนนี้ผมแถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม และยังไม่หมดเท่านั้น เราแถมกระบอกอัดจระบีและจระบีอีก 5 กิโลกรัมนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ในราคาเพียงแค่ 319,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าได้ในไซส์ 5.5 ตันนะครับ บอกได้เลยว่าราคานี้เทียบเท่า PC 30 เลยทีเดียว คันนี้ได้เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับผม บูมอาร์มยาวสวยเดิมสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ สามารถนำไปคีบไม้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้า ตัวนี้มาดูที่เริ่มที่บุงกี่เลย บุงกี่สภาพสวยนะครับ ไม่มีการฉีกขาดใดๆ บุงกี่สภาพสวยเดิมเลย สลักแน่นดีครับผม อันนี้คือสลักจากนอกเลย มีตะขอเกี่ยวไว้สำหรับยกของได้ทางด้านหลัง เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมของบุงกี่ บูมอาร์มตัวนี้ยาวสวยเดิมนะครับ อันนี้คือสีเดิมๆจากนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย อาร์มสวยเลยครับ บูมอาร์มสวย ตัวนี้อาร์ม Offset Boom ข้อดีของเขาเลยคือสามารถสไลด์ทางซ้ายสไลด์ทางขวาได้ ใช้งานในเมืองดีเยี่ยมนะครับผมใช้งานในที่แคบได้ดี ตัวนี้มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกด้วยนะครับ ซึ่งเวลาลูกค้า ไปทำงานในที่ต่างๆ อาจจะโดนกิ่งไม้หรือโดนสิ่งกีดขวางต่างๆ การ์ดตัวนี้ก็จะกันกระบอกไฮดรอลิกไม่ให้เป็นรอยนั่นเอง ตัวนี้มาในรูปแบบดีไซน์ท้ายมนนะครับ ซึ่งให้ความคล่องแคล่วคล่องตัวกระทัดรัดนะครับ ในการใช้งานนะครับ เวลาลูกค้าหมุนตัวไม่ต้องกังวลเลยว่าจะโดนสิ่งกีดขวางต่างๆ เพราะท้ายเขาไม่เกินขอบแท็กแน่นอน control มาในรูปแบบ control สั้นนะครับ ซ้ายขวา อันนี้คือ control ตัวใหม่เลยครับ ลูกค้า คันโยกขับง่ายนะครับ ผมลองขับดูแล้วนั่นเอง ตัวบังคับผ่านดันอยู่ทางด้านขวามือนะครับ คันเร่งตัวนี้บอกได้เลยว่าทันสมัยมาก เป็นแบบมือหมุนนี้ครับ เราใช้มือหมุนได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ออกแรงเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพับบูมนะครับ ซ้ายขวา offset boom นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวกระต่ายเหยียบเดินเร็ว ตัวนี้มี option ครบครันเลยทีเดียว รอบคันนะครับผมตรงนี้ก็จะมีโลโก้คำว่า 55SR เป็นสีดำ ดีไซน์นะครับให้ความทันสมัยนะครับผมดูแล้วชอบใจเลยทีเดียวคล่องแคล่วคล่องตัวมากตรงนี้จะเป็นรูระบายอากาศมาจากโรงงานอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานท่อไอเสียของเขาอยู่ทางด้านล่างครับผม ท้ายมนนะครับผม ฝากระโปรงนะครับเปิดง่ายมากๆนะครับผมฝากระโปรงไม่หนักมือครับอันนี้คือไม่หนักนะครับผม ฝากระโปรงเบามาก เครื่องยนต์มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด4สูบนะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์เดิมๆจากนอกเลย เครื่องสวยเลยครับลูกค้า เครื่องสวยเลย อันนี้คือเครื่องเดิมๆหมดเลย ปั๊มนิ้วแล้วด้วยครับปั๊มนิ้วให้การทำงานว่องไวรวดเร็วนะครับฉับไวในการใช้งาน ส่วน ทางด้านขวานะครับผมลูกค้าตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะครับผมตัดกับสีตัวรถทางด้านล่างฝากระโปรงตรงนี้ก็สามารถเปิดได้อีกหนึ่งชิ้น ตรงนี้ก็จะเป็น ถังน้ำมันดีเซลนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นหม้อแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างถังน้ำมันดีเซลแล้วก็ถังไฮดรอลิกอยู่ทางด้านบนติดกัน ใช้งานง่ายครับสำหรับแบรนด์มิตซูนะครับผมเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ใช้งานดีเช่นเดียวกันอะไรลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับหาได้หมดสั่งที่ร้านสองรถสวยก็ได้ช่วงล่างนะครับเฟรมสวยเลยนะครับผมตัวนี้เฟรมสวยเลยแท็กยางสภาพสวยเดิมครับผมเดินบนท้องถนนนี่บอกได้เลยว่าแจ๋วเลยครับ ใบมีดสภาพสวยเดิมไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับใบมีดเขาตัวนี้มีสามารถดันดินปรับเกลี่ยพื้นที่ต่างๆได้นะครับผม ตัว ใบมีดก็มีกาดกันกระบอกมาให้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ลูกค้าได้รับชมนะครับผม ตัวนี้ใช้งานมาเพียงแค่ 6,000 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม 6,546 ชั่วโมง อันนี้คือคันเร่ง หมุนครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องนิ่มมากครับ ราคาคุ้มมากครับราคานี้ ลูกค้าได้ในไซส์ขนาด 5.5 ตัน บอกโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับรถขุด MITSUBISHI MM55SR นะครับผม ตัวนี้กับโปรโมชั่นส่วนลด 60,000 บาท ส่วนลด 60,000 บาท จากราคาปกติขายอยู่ 379,000 บาท วันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่าย ลูกค้าจ่ายเพียง 319,000 บาท ซื้อตอนนี้แถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ซื้อตอนนี้แถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ท่านใดที่สนใจไม่อยากพลาดนะครับผมรีบโทรจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย 0616960160 0616960160 เซลล์ฝ่ายขายเราพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านตลอดเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ